ราคาเวลาเราทำการซื้อขายบ้านมีกี่ราคากันแน่ มีทั้งราคาซื้อขาย มีทั้งราคาประเมิน แบบไหนใช้ตอนไหน แบบไหนไว้ดูอะไร วันนี้เราจะมาคุยกันครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living ครับ วันนี้ฮะเราจะมาอยู่กันในหัวข้อเรื่องการซื้อบ้านกันนะฮะ เรื่องที่เราจะคุยกันคือเรื่องราคาเวลาเราซื้อบ้านเนี่ยตกลงมันมีกี่ราคากันแน่นะฮะ ซึ่งผมมั่นใจว่าหลายๆคนที่เคยมีประสบการณ์การซื้อบ้านมาแล้วครับคงจะได้พบเจอราคามาหลายราคาเลยถูกไหมมีทั้งราคาซื้อขายนะฮะราคาที่อยู่ในสัญญาจะซื้อจะขายหรือราคาประเมินอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งวันนี้ผมจะมาสรุปให้ทุกคนฟังกันนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะไปซื้อขายบ้านนะครับมันจะเกิดราคาขึ้นกี่ราคากันแน่ ราคาแบบไหนใช้ทำอะไร ราคาแบบไหนใช้ประเมินอะไรกันแน่ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยครับมาไล่กันที่ราคาตัวแรกก่อนนะครับเป็นราคาที่เราต้องเจอกันเลยนะนั่นก็คือราคาซื้อขายครับราคาซื้อขายเนี่ยคือราคาที่เราทำการตกลงระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะฮะตกลงกันสองคนว่าโอเคฉันจะทำการซื้อขายกับยูในราคาเท่านี้นะนะฮะซึ่งราคานี้เป็นราคาที่เราจะต้องจ่ายเงินให้เขาจริงหรือเราจะต้องได้รับเงินมาจริงตามที่ตกลงกันนะครับซึ่งราคาตัวนี้ก็จะโดนกรอกไว้ในสัญญาจะซื้อจะขายนะครับราคาตัวที่สองครับเป็นราคาที่กรอกลงไปในสัญญาจะซื้อจะขายครับอ่างงไหมเมื่อกี้บอกว่าราคาซื้อขายมันจะถูกกรอกไว้ในสัญญาจะซื้อจะขายและทำไมผมถึงเอาราคาสัญญาจะซื้อจะขายขึ้นมาพูดอีกมันไม่เท่ากันหรอนะฮะจริงๆเนี่ยมันสามารถเท่าหรือไม่เท่าก็ได้นะครับอย่าเพิ่งงงนะฮะเดี๋ยวผมติดไว้ก่อนเดี๋ยวพอไปถึงราคาถัดไปเดี๋ยวจะเข้าใจเองนะครับคืออย่างนี้ในหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายครับเขาจะเขียนนะฮะข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการซื้อขายทรัพย์ของเราเนี่ยแหละนะครับนะซึ่งหนึ่งในหัวข้อที่สำคัญมากๆของสัญญาตัวนี้นั่นก็คือราคาซื้อขายครับซึ่งย้ำอีกทีว่าราคาซื้อขายในสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเท่ากับราคาที่เราซื้อขายจริงก็ได้นะนะฮะด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอถึงอีก part นึงเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าใจกันเองนะฮะวันนี้ให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าราคาในสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยอาจจะไม่ต้องเท่ากับราคาซื้อขายก็ได้นะครับและที่สำคัญนะครับผมเนี่ยได้ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องสัญญาจะซื้อจะขายไว้แล้วนะสำหรับใครที่อยากศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับใน YouTube Channel ผมเนี่ยแหละนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ข้างล่างคลิปนี้นะครับในคอมเมนต์ลองเข้าไปดูกันนะครับมาถึงราคาตัวที่สามแล้วนะครับราคาตัวที่สามเนี่ยคือราคาประเมินธนาคารครับราคาประเมินธนาคารจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรานะฮะไปกู้เงินจากธนาคารไปกู้แบงก์อะฮะนะฮะ ดังนั้นเนี่ยคำถามก็คือแบงค์เนี่ยเขาจะตัดสินใจได้ยังไงนะว่าเขาจะให้เรากู้เงินเท่านี้บาทเท่านี้บาทเขาจะเอาอะไรมาเป็นเกณฑ์มาตรฐานการดูนะครับถ้าเขาดูจากราคาซื้อขายเลยเนี่ยบางทีถ้าเราซื้อขายกันแพงนะแพงกว่าตลาดมากๆเช่นตลาดขายล้านเราไปซื้อขายนึกครึ้มอะไรไม่รู้ไปซื้อขายกันที่สามล้านแล้วแบงค์ให้ปล่อยเราสามล้านคือราคามัน over standard ไปเยอะหรือเราซื้อมาถูกมากมันล้านหนึ่งใช่ไหมแต่เราซื้อได้ห้าแสนแบงค์ปล่อยเราแค่ห้าแสนอย่างเงี้ยมันก็น้อยกว่ามาตรฐานไปอีกนะฮะ ดังนั้นคำถามคือแบงค์เอาอะไรเป็นเกณฑ์มาตรฐานในการปล่อยวงเงินสินเชื่อสิ่งสิ่งนั้นคือราคาประเมินธนาคารนั่นเองครับราคาประเมินธนาคารมาจากไหนนะฮะโดยแต่ก่อนเลยเนี่ยราคาประเมินธนาคารนะครับเขาก็จะเอาพนักงานในสาขาพนักงานสินเชื่อเนี่ยฮะออกมาประเมินบ้านเองเลยนะฮะแต่สมัยนี้นะฮะธนาคารส่วนมากเนี่ยเขานิยมนะครับจะจ้างบริษัทเอาท์ซอร์สจากข้างนอกเนี่ยให้มาประเมินราคาแทนนะครับข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยที่เขาไปจ้างมาเนี่ยเพื่อช่วยเพิ่มความโปร่งใสครับแล้วก็ช่วยเพิ่มมาตรฐานให้กับการประเมินนะให้มันมีมาตรฐานสากลมากขึ้นนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยราคาประเมินเนี่ยจะได้ออกมาจากการที่พนักงานนะฮะไปประเมินนะครับทรัพย์ทรัพย์นั้นว่าทรัพย์นี้ควรจะมีราคาเท่าไหร่ซึ่งเขาก็จะมี criteria ของเขาครับทั้งราคาประเมินที่ดินเอ่ยนะฮะดูจากสภาพตึกมันเก่าไหมมีการต่อเติมอะไรไหมนู่นนี่นั่นนะครับก็ได้ราคาประเมินออกมาพอธนาคารนะครับได้ราคาประเมินออกมาแล้วนะเขาก็จะมาเทียบกับราคาจะซื้อจะขายของเรานะฮะที่เราไปยื่นธนาคารเราต้องส่งสัญญาด้วยถูกไหมเขาจะมาเทียบกันครับว่าตัวไหนมันน้อยกว่ากันนะครับแล้วเขาก็จะปล่อยวงเงินกู้ให้เราเท่ากับวงเงินตัวน้อยฮะยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างว่าผมยื่นกู้ธนาคารโดยในหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยผมยื่นกู้ไปในราคาหนึ่งล้านบาทนะฮะและธนาคารส่งพนักงานมาประเมินนะครับจ้างบริษัทเอาท์ซอร์สมาประเมินบ้านที่ผมยื่นกู้เนี่ยเขาประเมินว่าราคาประเมินธนาคารของบ้านหลังนี้มันควรจะเป็น หนึ่งจุดสอง ล้านบาทยื่นกู้หนึ่งล้านราคาประเมินธนาคาร หนึ่งจุดสอง ล้านใช่ไหมครับดังนั้นแล้ววงเงินสินเชื่อที่แบงก์จะปล่อยครับเขาจะปล่อยให้ตามตัวน้อยครับคือหนึ่งล้านบาทเขาจะมาเทียบไงไม่ใช่ว่าเขาได้ราคาประเมินปุ๊บเขาให้ตามราคาประเมินเลยก็ยังไม่ใช่อีกเขาจะมาเทียบกับว่าเรายื่นมาเท่าไหร่แล้วขอเท่าไหร่นะฮะที่เราซื้อขายกัน ตัวไหนน้อยกว่าเขาเอาตัวนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้หนึ่งล้านบาทครับจำได้เรื่องที่ผมติดไว้เมื่อกี้ไหมครับว่าทำไมราคาซื้อขายกับราคาในหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายถึงอาจจะไม่เท่ากันได้เพราะแบบนี้แหละครับเขาใช้ช่องว่างตรงนี้เพื่อที่จะทำให้เราสามารถกู้บ้านกู้คอนโดได้เกินวงเงินขึ้นครับโดยนะฮะการทำสัญญาสองฉบับนะครับสัญญาฉบับแรกคือสัญญาที่เราทำกับผู้ซื้อขายหนึ่งฉบับนะครับคือหนึ่งล้านบาทแหละก็คือเอาราคาจริงที่เราซื้อขายกันอันเนี้ยโอเคผู้ซื้อผู้ขายเก็บไว้ และสัญญาฉบับที่สองครับคือสัญญาฉบับที่เราเอามาขอแบงก์อันนี้เราไม่ได้ทำกับคนขายนะเราเขียนขึ้นมาเองนะฮะแล้วเราเอาสัญญาใบนี้มายื่นแบงก์โดยเราขยับราคาขึ้นเราซื้อขายจริงล้านหนึ่งใช่ไหมแต่เราไปเขียนในสัญญาซื้อขายอีกฉบับที่จะยื่นให้แบงก์อะฮะเป็นล้านห้าไปเลยเพื่อที่จะให้เขาประเมินได้วงเงินสูงขึ้นนะครับดังนั้นถ้าเราเอาโจทย์เมื่อกี้นี้นะฮะ เรายื่นหนังสือในสัญญาจะซื้อจะขายไปหนึ่งล้านห้าแสนบาทถูกไหมครับและธนาคารนะครับก็ได้ไปประเมินบ้านหลังเดิมนะครับที่ได้ไปประเมินเมื่อกี้นี้อยู่ที่ล้านสองถูกไหมประเมินล้านสองในสัญญาล้านห้าใช่ไหมฮะดังนั้นวงเงินสินเชื่อที่ธนาคารจะให้นั่นก็คือหนึ่งล้านสองก้อนที่น้อยกว่า แต่นะครับราคาที่เราซื้อขายกันจริงๆเนี่ยไอ้สัญญาที่เราทำจริงๆที่เราตกลงกับผู้ขายจริงๆเนี่ยคือหนึ่งล้านบาทกู้ได้ล้านสองแต่ราคาจริงล้านบาทดังนั้นเรามีแก็ปส่วนต่างอยู่อีก สองแสน บาทครับตรงนี้แหละเขาเรียกว่าคอนโดเงินเหลือเขาเรียกว่าการกู้เกินราคานะฮะซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรนะครับเขาทำกันทั่วไปนะฮะแล้วก็ไม่มีใครเสียเปรียบนะครับต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนบางคนบอกว่าเฮ้ยไปหลอกธนาคารแบบนี้มันเป็นการเอาเปรียบธนาคารหรือเปล่านะครับเป็นเป็นการเอาเปรียบเขาหรือเปล่า ต้องบอกว่าไม่ใช่นะเข้าใจอย่างหนึ่งว่าธนาคารไม่ได้ให้เรายืมเงินฟรีๆนะมีการคิดดอกเบี้ยตลอดอายุสัญญานะครับยิ่งเขาให้ยืมมากเท่าไหร่หมายความว่าเขาก็จะคิดดอกเบี้ยเราได้มากเท่านั้นนะครับดังนั้นธนาคารไม่ได้เสียเปรียบนะและเรานะฮะก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยเพราะว่าเราได้เงินส่วนต่างมาเราเอามาตกแต่งต่อเติมเพิ่มเติมหรือเอามาจ่ายค่าใช้จ่ายวันโอนก็ได้นะครับซึ่งมันแล้วแต่เราจัดการเลยครับอ่ะรู้ราคาไปสามตัวแล้วใช่ไหมครับราคาซื้อขายราคาในสัญญาจะซื้อจะขายและราคาประเมินธนาคารนะฮะและราคาสุดท้ายครับคือราคาตัวที่สี่ครับราคาประเมินกรมที่ดินครับราคาตัวสุดท้ายตัวนี้นะฮะมันจะเกี่ยวข้องก็ต่อเมื่อเรานะครับไปโอนบ้านโอนคอนโดที่กรมที่ดินแล้วนะฮะมาตรฐานเนี่ยเขาจะใช้เกณฑ์ตัวนี้เป็นหลักนะครับซึ่งเดี๋ยวผมพูดเร็วๆนะว่าค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องไปเจอณกรมที่ดินนะครับก็จะมีค่าโอนค่าจดจำนองค่าอากรสแตมป์ค่าภาษีธุรกิจจำเพาะนะฮะและค่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับซึ่งเกณฑ์เหล่านี้จะอ้างอิงจากราคาประเมินกรมที่ดินเป็นหลักด้วยนะฮะซึ่งค่าใช้จ่ายพวกนี้นะครับผมได้ทำคลิปนะฮะอธิบายนะครับสอนรายละเอียดการคิดคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้อย่างละเอียดแล้วซึ่งคลิปอยู่ใน YouTube Channel ผมนะครับลองเข้าไปดูกันได้นะฮะเหมือนเดิมว่าเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะฮะลองเข้าไปดูกันได้นะครับราคาประเมินกรมที่ดินนะครับก็จะถูกออกโดยหน่วยงานรัฐบาลแหละครับซึ่งตรงนี้มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่ส่วนมากราคาประเมินกรมที่ดินนะครับมันจะต่ำที่สุดจากราคาทั้งหมดที่เราคุยมานะมันจะต่ำกว่าทั้งราคาประเมินธนาคารราคาซื้อขายต่างๆนานาเนี่ยฮะดังนั้นก็เป็นค่าที่ต่ำที่สุดนะครับและราคาประเมินกรมที่ดินเนี่ยโดยส่วนมากก็จะขึ้นตลอดนะครับนะ อาจจะไม่ทุกปีนะฮะสามปีครั้งแต่ส่วนมากเทรนด์จะเป็น uptrend เสมอนะครับราคาประเมินกรมที่ดิน ซึ่งจริงๆแล้วอะครับเราสามารถเช็คนะครับราคาประเมินกรมที่ดินของเราได้นะทั้งคอนโดทั้งบ้านนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมขอติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้แบบเต็มเลยนะครับว่าราคาประเมินกรมที่ดินเนี่ยดูยังไงนะครับสามารถเข้าเว็บไซต์สามารถดูยังไงได้บ้างเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้แบบละเอียดเลยนะครับและนี่นะครับก็เป็นสี่ราคานะฮะที่เราจะต้องเจอเมื่อเราไปซื้อบ้านนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังหาความรู้เกี่ยวกับการซื้อบ้านอยู่นะฮะและฝากไว้นิดนึงนะสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครดีนะฮะผมได้ทำคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับการวางแผนซื้อบ้านชื่อซีรีส์ว่า How to ซื้อบ้านหลังแรกนะครับมี สิบเอ็ด ตอนนะครับระยะเวลารวมของคลิปทั้งหมดอยู่ที่ สอง ชั่วโมงนะครับดูกันให้จุใจเลยนะฮะเริ่มตั้งแต่ว่าซื้อบ้านต้องคิดอะไรวางแผนยังไงเลือกทำเลไหนธนาคารไหนดีนะครับทำค่อนข้างละเอียดนะฮะก็ถ้าใครไม่รู้จะคุยกับใครไม่รู้จะไปปรึกษาใครลองไปดูคลิปนั้นก่อนนะครับคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยนะครับก่อนจากกันไปนะฮะฝากกด subscribe ช่อง Guru Living นะครับผมจะทำการอัปเดตคอนเทนต์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ความรู้เกี่ยวกับการเงินนะฮะรีวิวอสังหาริมทรัพย์รีวิวผลิตภัณฑ์การเงินที่น่าสนใจให้ทุกคนดูกันอีกเรื่อยๆนะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่มีออกมาทุกสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ